มีไมตรีกับคุณลุงผู้ปกครองกำลังจะสร้างบ้านเล็กๆค่ะ สร้างในพื้นที่ที่ติดกับบ้านเดิมของเรานี่เองค่ะ เช้าวันนี้คุณลุงผู้ปกครองขึ้นไหว้พระภูมิเจ้าที่คุณตาคุณยาย แล้วสายๆวันนี้เราจะมีพิธียกเสาเอกกันนะคะ ที่จริงแล้วบ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับการอยู่กันสองคนค่ะ แต่เนื่องจากว่าบ้านที่ดีไซน์มานานหลายสิบปีที่เราซื้อมาจากเจ้าของเดิม บางอย่างก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ชีวิตของเรา เพราะตอนนี้เราคือมนุษย์วีลแชร์ วันนี้ผู้รับเหมาช่างบุ๊กของเราก็มาตั้งไหว้เจ้าที่ด้วยนะคะ รู้สึกโชคดีมากที่ทาง ดับเบิลยู พี แปด ของช่างบุ๊กมาทำบ้านให้เรานะคะ เสาเอกถูกผูกต้นกล้วยผ้าขาวม้าผ้าสามสีมาลัยเรียบร้อยจากวันก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนเช้านี้เราตั้งโต๊ะอัญเชิญพระพุทธรูป แล้วก็ตั้งเครื่องสังเวยเทวดาประดังที่ขึ้นไว้นะคะ นอกจากนี้ก็มีเตรียมไม้มงคลแล้วก็ เครื่องสำหรับยกเสาเอกต่างๆไว้ อาจจะมีตกหล่นบ้าง ขาดขาดเกินเกินบ้าง แต่ก็ได้รับคำปรึกษามาจากผู้รู้ และญาติๆที่เราเคารพรักค่ะ เอาเป็นว่าเราทำทุกสิ่งนี้ด้วยใจจริงๆค่ะ เตรียมทุกอย่างอย่างเสร็จสมบูรณ์ค่ะ และเมื่อถึงเวลาฤกษ์ดี ก็มีการจุดธูปเทียนอธิษฐาน กล่าวคำสังเวยเทวดาค่ะ
ไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ และพระมหากรุณาคุณ เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ผู้เป็นมงคลในโลก
จากนั้นก็มีการตอกไม้มงคลเก้าชนิดนะคะ แล้วก็จัดวางเรียงสิ่งต่างๆลงไปค่ะ อาจจะเก็บภาพมาได้ไม่ครบนะคะ แต่ได้บรรยายไว้แล้วดังภาพค่ะ งานนี้คุณลุงผู้ปกครองตั้งใจแบบสุดๆเลยค่ะ จัดหาสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเลยจากนั้นเราก็ทำการเจิมนะคะ และปิดทองลงบนเสาเอกค่ะ แน่นอนว่ามีไมตรีแจมไปนิดนึงด้วยค่ะ บ้านหลังน้อยของเราหลังนี้จะทำให้วีลแชร์เข้าถึงได้ทุกซอกมุมเลย เมื่อเสร็จสิ้นลงแล้วเราก็จะเตรียมยกเสาเอกกันแล้วนะคะ ฝากฝังบ้านหลังนี้กับผู้รับเหมาและช่างด้วยค่ะ
โอ้ยโฮโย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  โอ้ยโฮ โยโยโย
มีอภินิหารนิดหน่อยแต่ก็ไปต่อค่ะ ตอนนี้เสาเอกของเราถูกยกขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องอาศัยคุณช่างนะคะ ที่จะช่วยให้การค้ำยันต่างๆ เป็นไปอย่างแข็งแรง ส่วนเจ้าภาพก็เทปูนเอาฤกษ์เอาชัยกันนิดนึงค่ะ เจ้าภาพก็สู้มากนะคะ ถึงแม้จะเหงื่อไหลใครย้อยก็ตาม สู้ๆนะคะผู้บ้านของเรา และจากนั้นเราก็จะมีการปะพรมน้ำมนต์เครื่องหอมลงบนเสาเอกและทั่วบริเวณเลยค่ะ พรมไปก็พูดในสิ่งที่ดีไปค่ะ ให้การก่อสร้างบ้านเราครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่น เสร็จสมบูรณ์ตามที่เราปรารถนา ก็เป็นอันจบพิธีแล้วนะคะ เรียบง่ายสไตล์บ้านเราจริงๆค่ะ งานนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่ทำให้งานวันนี้เสร็จสมบูรณ์ด้วยดีค่ะ ทั้งที่บ้านเชียงรายบ้านเชียงใหม่ ครูบาอาจารย์ที่เคารพรักที่ได้ให้คำแนะนำตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ผู้รับเหมาและทีมงานที่ดีที่สุดของเรา ดับเบิลยู พี แปด Renovation รับงานในจังหวัดระยองและใกล้เคียงนะคะ และที่สำคัญก็คือกลุ่มสาวๆ พี่สาวที่น่ารัก สวนลุงตินเจ้าของต้นกล้วยที่มอบให้เรามา ขอบคุณที่รักกันนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่รับชม เป็นกำลังใจให้เราสองคนในการสร้างบ้านครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ